อ่าละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off ผมสำหรับแฟนๆ มาสไรเดอร์ ที่ผ่านทางทุกคนมานะครับ โดยวันนี้เนี่ย เราจะมาเปิดแคมปัสของ มาสไรเดอร์ รีไวซ์ แบบ ห้า แพ็คกัน <laughs> เปิดแบบ ห้า แพ็คนะ ลองคิดดูนะครับผม โอ้ย ไม่จำ นี่ครับผม นี่พี่ก็ได้ไปซื้อมาแบบว่านะ ก็หาเวลาว่างเปิดให้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนอีกสัปดาห์หน้าพี่ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับ แล้วก็หยุด แล้วก็เมษาพี่ก็ไปเรียนต่อนะครับ ในภาคเรียนที่สามนะครับ ก็ น่าจะเป็นวันที่เดียวกับที่พี่น่าจะปลดรอดอเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเออส่วนตัวนะว่าพี่ไม่ค่อยชอบเรียนรอดอเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผม ก็หลังจากที่พี่ได้ไปเก็บแคมปัสมาเอ่อจากสอง part ที่แล้วนะครับผมก็ลองสังเกตนะครับ ก็มีการเปิดแบบ short ด้วยนะครับผมนี่เลย อันนี้พี่ได้ซื้อสมุดมาแล้วนะ นี่โคตรเยอะ อันนี้เป็นของเก่านะ อันนี้เป็นคลิปที่พี่คิดถึงมากนะครับ ตอนที่พี่เปิด มาสไรเดอร์ จี โอ นะครับ แล้วก็ซีซั่นวันด้วยยอดวิวสูงมาก แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยแบบว่านะ เสียใจมาก นี่เลยนะ ตอนนี้ผมเก็บมาได้เกือบ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่ง เจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยคือแบบว่านะ ก็เยอะพอแหละนะ อันนี้พี่มาซื้อมา ห้า แพ็คเท่าไหร่วะ เอ่อ หกสิบ อันนะครับ ไม่รู้นะครับว่าไอ้ สามสิบ อันเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างครับ อยากให้ ยี่สิบ อันเนี่ยมันเกลือหน่อยนะครับ โอเคผมมา ถ้าใครอยากว่านะ เป็นกำลังใจให้สำหรับ มาสไรเดอร์ และราชาปีศาจเกลือนะครับผม มาครับผม โอ้ย เอ่อ อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้พี่ได้เป็นการเปลี่ยนขาตั้งใหม่นะครับผม เพราะว่าพี่คิดถึงขาเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ก็ซื้อขาตั้งมาตั้งหลายตัวนะครับ เพราะว่าเผื่อเอามาใช้แบบว่าถ่ายมุมมองนะครับ อันนี้ไว้ถ่ายมุมมองสำหรับ เอ่อ ตอนแปลงร่างอะไรก็ได้นะครับผม โอเคมา เหรียญที่หนึ่ง เฮ้ย เปิดมาก็ทองเลยเหรอ เฮ้ย มันเร็วไปป่ะ ดู ทอง สีทอง โอ้โห ไม่ได้ให้ลุ้นเลย เบอร์เก้าเก้า รีไวท์ ไรเดอร์คิกมา ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับ ไรเดอร์คิกด้วย เหรียญที่สองครับ เฮ้ย สามสอง สกอร์เปียน โอ้ สแตมป์ สกอร์เปียน เปิดไปได้ไปแล้ว ได้ไปแล้วอ่ะ คือเอาจริงนะ สกอร์เปียนพี่ได้ไปแล้วในคลิป short เนี่ยนะครับ พี่เปิดไปทั้งอะไรอ่ะ เอ่อ คลิป แล้วก็ short ด้วย โอเคครับ มา คว่ำแบบนี้ก็ได้เหรอ ปั๊บ โอ้ย มาแล้ว เบอร์ยี่สิบสี่ ฮอ ฮอไรนะครับ เป็นร่างที่แบบว่านะ <laughs> เป็นร่างธรรมดาเฉยเนี่ย โอเคครับ เฮ้ย สีนี้ อะไรอ่ะ เฮ้ย มองเป็นไอตัวอื่นป่ะ ผมว่ามันซ้ำอ่ะ ซ้ำป่ะ โอ้ไม่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เบอร์เจ็ดเอ็ด Evil เหรอ เดี๋ยวนะ Evil พี่มียังนะอ๋อ เดี๋ยวนะ เจ็ดเอ็ด โอ้ มีแล้ว โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ นั่นไง ว่าแล้วพี่ว่ามันต้องเกลือทั้งหมดแน่ ไม่มี ไม่มีโอกาสได้ใบ ใบอื่นแน่เลยนะ พี่ไม่ค่อยถนัดกับไอตัวนี้เลยนะ กาว ไอ้ ไอขาตั้งใหม่ ตัวใหม่นะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยชินอ่ะ แกะยากมาก ขนาดถุงอ่ะอุ้ยสองว่ะสองสองสองโอ้ย อันนี้ผมไปซื้อที่โลตัสนะโลทั้งโลตัสแคมปัสมีด้วยเหรอสองสองเหรียญสองเหรียญโอ้โห ไอ้บ้า
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
โอ้ยบ้าอือหือ นี่ขนาดแบบ โอ้ยสองเหรียญแบบ โอ้อุตส่าห์จะรู้แล้วเนี่ย มาทั้งแบบโอ้ยคู่เลย เวรกรรม เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปหัวร้อนเกิน โอ้ยหัวร้อนมาก โอ้หัวร้อนหัวร้อน มา มาขอแบบนั้นได้ไหม โอ้ย ยาก เฮ้ย เบอร์หกแปดหกแปดโอ้ยบอเซ่เป็นไง มีของซ้ำมาแล้ว เพิ่มเพิ่มมาอีกนั่นไง เอาตัวนี้มาดิเดสตรีมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดสตรีมีไหมอ่ะ ผมอยากได้เดสตรีมากเพราะว่า เออยังไม่มียังไม่เคยได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ครับ พลิกคว่ำพลิกคว่ำพลิกคว่ำโอ้โหเมกาโลดอนพี่ดิก มันอืมมันคือความผิดของดีเคดนะครับ
ดีเค จะให้นายอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เด็ดขาด
มันคือความผิดของดีเคด โอ้ยดีเคดเอ้ย ไอสแตมป์พลังของดีเคด หน่อยดีเคดโอ้ย รีไวท์ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะรีไวท์เหรอ โอ้ไม่ใช่นี่มันโอ้โหเวรกรรม โอ้เองมาติดกันแบบ โอ้นี่เองมาติดเลยเหรอ ไอเมกาโลดอนทั้งสแตมป์กับไว้อ่ะเรียบร้อยครับไว้กับ โอ้ซ้ำมาเลย มา ความครับ ปึ๊บ โอ้โห ไลท์เบอร์แปดเอ็ดโอ้ยไลท์เบอร์แปดเอ็ดได้มาอีกแล้วนะครับ โอเคครับผมสามครับ เกลือมาอีก เดี๋ยวต่อไปครับ เฮ้ยเกือบเกือบนึกว่าจะมาสองอัน ถ้ามาสองอันก็ดีนะป้า โอ้โห อะไรเนี่ย เบอร์สี่เอ็ดโอ้ย ไอตัวที่เป็นเดดแมนที่อยู่กับฮันอากิเรล่าตัวนี้ก็เหมือนซ้ำด้วยนะจะบอกว่าไอเซตเนี้ยมันซ้ำทั้งหมดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เอ้ย ไอ้นั่น โอ้โห นั่นไงเบอร์หกสี่คาเมเดอร์แจนนะครับ อ่า อะไรวะโลโคว่าใครจะอินอะไรอ่ะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวไปเปิดไปเปิดดูแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนเคยมีแล้ว อ้าว ทีนี้ยังแกะได้ เอาก็เอาวะ เฮ้ย โอ้ผู้เทล่า อะไรเนี่ย เรียบร้อยครับ ดีนะที่ไม่ได้เปิดแบบช็อตนะ เปิดช็อตนี่เกลือเกลือยุ่งเลยนะ มันมีคลิปหนึ่งที่พี่ไปเปิดช็อตนะ เออ ไอสองคลิปนั้นก็คือคลิป เอ่อ อะไรวะ ไอคลิป เอ่อ อะไรวะ คลิปไอ้นั่นน่ะเย้ยทำไม คลิปของ มาสไรเดอร์ รี รีไวซ์ ไอที่เปิดแคมปัสล่าสุดตอนนู้นน่ะ เออ ในช็อตน่ะ ก็คือเกลือเกลือหนักมาก ขอเป็น เดมอนหน่อยแล้วกัน ขอเป็นถุงเดมอนแล้วกัน เดมอน จะให้อะไรให้ไหม มา เหรียญนี้ก็คืออะไรเอ่ย เหรียญนี้ก็คือ โอ้โห วิว อย่าเพิ่งมาไอตอนนี้ได้ไหม โอ้ย ขอเป็นตัวอื่นได้ไหมที่แบบ ดีนะที่ไม่ใช่โอเวอร์เดมอนนะ ไหนอะแพ็คแรกผ่านไป แพ็คสองเพิ่มขึ้นอีก มา เอาล่ะ เดี๋ยวมา โอ้โหว่าแล้วเบอร์ยี่สิบเจ็ดแฟปเปอร์ ไอ้พวกทหาร ทหาร คลิปนี้พี่ต้องตัดแบบเร็วๆนะ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวด้วยนะ แต่ว่ามีคนดูว่า เออเปิดแปด แปดแปด อันเนอร์กิล มันซ้ำอยู่ดี โอ้ย เอาเบอร์อื่นมาหน่อยก็ได้ พี่ไม่อยากได้เบอร์นั้นแล้ว ไม่เอาแล้ว มันไม่มีเบอร์อื่นแล้วหรอ เฮ้ย โอ้ย คุจิโกะ นกยูง ขออะไรที่มันดีๆได้ไหม นกยูงครับ โอ้ย ไม่อยากให้เสีย เอ้ย โอ้โห บาดีเล็ก โอ้ บาดีเล็กของไว้ เรียบร้อย เกลือครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก้าวทำไมมันแปลกๆวะ อ่ะ คว่ำ คว่ำมา คว่ำมา โอ้ย มาแล้ว โอ้ย กว่าจะมาได้ โอ้ จิงโจ้ พลังของ เอ่อ เหมือนเป็นพลังเอ็กเซนะ เออ นะครับ เก้าสี่ครับ ในที่สุดมาสักที โอ้ย นึกว่าจะแบบ ผ่านไปกี่อันนะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด อัน อยากให้เกลือประมาณยี่สิบอัน แต่ไม่อยาก ไม่อยากเอาแบบนี้ได้ไหมอะขอร้องอะขอไม่ซ้ำหน่อยเถอะ มาครับ คว่ำครับ คว่ำอะไร โอ้ย คว่ำเลย โอ้ เบอร์สามเก้า โอเค มา พลังแมงมอส เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว เรียบร้อย เกือบแล้วไงอ่ะ เกือบไม่มีความหวังแล้ว ปั๊บ หยิบมา ได้เบอร์อะไร เบอร์แปดเอกโอ้ย บ้าเอ้ย อุตส่าห์จะได้ดีใจแล้ว ไอ้บ้า ได้สองอันอีก อื้อหือ จบเลย โอเคทิ้งไป ทิ้งไปเลย เดี๋ยวพี่ไปค่อยกวาดทีหลังนะ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไป โอ้ยเบอร์แปดเก้าอะไรเนี่ยโหนิวมัตตา โอ้สิท่านอารุโตะ คนที่หยุดฉันได้ มีเพียงแค่คนเดียว คนที่หยุดฉันได้ เฮ้ยช่วยเอาใหม่ เอาใหม่เถอะ ให้พี่ตุลเผาเถอะ
คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง คนที่จะหยุดแกได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไงจีเพน คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไงโฮบี้ คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไงโฮโรบิ คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง
โอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอง ทอง อะไร อะไร สีทอง โอ้ย หนามาก มาครับ ทอง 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 โอ้ยทองเอ้ย ไอ้บ้าเมกะโลดอน โอ้โหสารู้แล้วทอง มาแฮกสองลองแล้ว เอาแกะง่าย เฮ้ย อีวิว ไม่เอาโอ้คางเอโร่ไม่เอาเหอะขอร้องล่ะ เอา เอาไดจิแล้วได้ไหม อยากเห็นไอเนี่ยเดมอนไอที่มันใช้ท่าไม้ตายที่แบบว่านะ ใช้ finish move หลายอันเลยนะ เอานี่มาก็ได้นะ ออเทนก้านะเออ ออเทนก้านะ ออเทนก้า โอ้ย อะไรเนี่ย เบอร์เก้าสิบเก้าโอ้ย เกลือมาอีกทองด้วย ขายได้ราคาดีด้วย นี่มันจะบอกให้ผมขายได้แบบราคาดีๆ แล้วก็มีรายได้เสริมอีก เอามาเลือกเลือกของไทจิหน่อย ไทจิขอยืมมานั่งหน่อย เหรียญนี้ก็คืออะไรเออโอ้ยเจ็บจ้ะ โอ้ มา เหรียญนี้คือปั๊บ โอ้ยวูเดล่าอีกแล้วมาเลยโอ้โหแล้วเองก็เข้าใกล้กันเลยนะ เลือกได้ถูกด้วย ผมเลือกได้ถูกด้วยเหมือนกันนะ เฮ้ย เดดแมน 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 โอ้ย เดดแมนซ้ำมาอีกเพิ่มเข้ามาอีก โอ้ปวดหัว เดดแมนมาเพิ่มสรุปผมผมได้แค่สองเหรอ ผมว่าไม่ได้ไปต่อแน่เลย เดี๋ยวผมต้องหาแรกแล้วล่ะนะ มา เหรียญนี้ก็คือปึ๊บ โอ้โห นี่ไงมาถึงก็มาเลย Volcano Rex นะครับ เบอร์เก้าสิบสาม อันนี้เหมือนพี่ยังไม่เคยได้นะครับ Volcano เอาอะยังดีดีดีไม่ไม่เกลือไม่เกลือครับ อันนี้แพ็คสาม เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปฟึบโอ้ยวูฟเอ้ยวูฟไอ้วูฟอย่ามาตอนนี้ดิ โอ้ซ้ำเลยรีไวท์เหรอ โอ้ยไอ อ่าไอที่มันถือโล่นั่นไงว่าแล้วไว้ไว้ถือโล่ ไว้ถือโล่มาอีก โอ้ยอีวิลนั่นไงอีวิลมาอีก อีวิล เรียบร้อยครับ อีวิล ไม่รู้ว่าพี่อยากเอาไปแจกจริงๆนะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปงานแล้วล่ะนะ พี่กักตัวอยู่นะ เดี๋ยวต่อไปปึ๊บ โอ้ยเบอร์แปดเก้ามาทำไมเนี่ย ทองมาอีก โอ้นี่ก็ทองทองอีก เดี๋ยวต่อไป เฮ้ย อะไร โอ้ โอ้ไล โอ้โห โอ้เลือกได้ถูกด้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณครับผม โอเคครับ ดวงดีมาแล้ว
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้ ดวงดีบ้าบออะไรกันนะดูดิ ได้จินโจ้ ได้เดนโอ ได้นี้ได้นี่มาสี่อัน โอ้ แล้วเพิ่งมาได้แบบไม่เกลืออีก ได้ดันมาเกลือทั้งหมดเลย ผมว่าไม่ได้ไปถึง เอ่อ ทั้งหมดสามสิบอันแล้วล่ะ อ่านไง มาอีก โอ้ จะมาอีกอะไรนักหนาเนี่ย เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วนะ เก้าสี่ มากลับหัว กลับหัว โอ้ย ไม่เอาได้ไหม ท่านอากิเรล่า อากิเรล่าขอไม่เอาได้ไหมอ่ะ เบอร์แปดเจ็ดนะ เบอร์แปดเจ็ดมาอีก ปวดหัวเลยครับ ต่อไป ที่จริงข้อดีคือแบบว่าให้ซ้ำได้นะ แต่ว่ามันก็ อ้าว ฮันเดอร์เกลอีก เฮ้ย เบอร์เจ็ดเก้า มาแล้ว เบอร์ของใหม่ อันนี้ยังไม่เคยได้นะ ฮันเดอร์เกลอ่ะ ที่จริงควรจะเรียงแบบว่าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม เออ แคมปัส คือแคมปัสเนี่ยมันไม่ มันไม่เรียงมันดีๆเลยอ่ะ คือแบบไม่เหมือนของซีโร่วันกับ จีโออ่ะ คือบอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยชอบนะ เฮ้ย ทอง ทอง โอ้โห ไม่เอา โอ้นั่นไง เจอกับ นีโอวัตตะ Rising Hopper ของซีโร่วันนะครับ ผม อ่ะ พี่จุนพูดมาครับผม
คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง คนที่จะหยุดแกได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง จีเพน คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไงโฮบี้ คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไงโฮโรบิ คนที่จะหยุดนายได้มีแค่คนเดียว ฉันนี่ไง
มา โอ้ย นี่แกะง่ายจริง มาเหรียญเฮ้ยสอง รีไวท์เหรอ มีรีไวท์ครับ โอ้โห รีไวท์กับ ไว้เมกะโดดอนเวงกรรมมาสองอันโอเค ก็พอได้อยู่แต่ว่าผมไม่อยากเอาอ่ะ เพราะว่ามันซ้ำอีกแล้วอ่ะ เอาไปขายเถอะ ขายแล้วก็นั้นน่ะ เดี๋ยวไปขายแล้วกัน มาเหรียญต่อไป เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ อันกิเลล่า แล้วอ่ะ ขอบคุณ เบอร์หกเจ็ด โอ้ย ถ้าอากิเลล่า เรียบร้อยแล้ว เบอร์หกเจ็ด นะ ดวงมาแล้ว ของมาแล้ว อื้อหือ มีของใหม่มาเพิ่มเข้ามาอีก ผมว่าไม่ถึงร้อยอันน่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาในกลุ่มก็ได้นะ เฮ้ยของฉัน กิจการ มาเป็นจุกิเลยบ้าไม่ใช่ละ เดี๋ยวนี้ก็คือปั๊บ โอ้ยไม่เอาไม่เอาได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยเบอร์เจ็ดหกมาแล้วเดี๋ยวต่อเอ้ยแมงมอดไม่เอาไม่เอาแมงมอดแมงมอดอีกแล้วแมงมอด เรียบร้อยแมงมอดมาอันนี้มันสี่แพ็คแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้แพ็คที่สี่แล้วอ่ะอันนี้หาไปเอ้ย โอ้ยมาโอ้โหเป็นการเบอร์ยี่สิบสามมาอีกแล้ว ดันมาคู่กับไอ้นี่เลยอันนี้พี่น่าจะพูดเยอะด้วยนะต้องแหกปากด้วยนะครับเพราะว่าให้มันตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ต้องแหกปากด้วยว่าได้อะไรบ้างนะเฮ้ย อากิเลล่าเหรอโอ้อากิเลล่าอีกแล้วอากิเลล่าอันนี้แหละคือว่านะคือมันลุ้นน่ะมันต้องลุ้นด้วยให้คนดูก็ชอบดูอ่ะแต่ว่าพี่ต้องเอายอดวิวกลับมาให้ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหรียญนี้คืออะไรเฮ้ยเหรียญนี้ก็คือ โอ้โหเป็นการเบอร์เจ็ดสองมาอีกโอ้โหซ้ำมา โอเคเดี๋ยวเอาไปขายในกลุ่มเลย เดี๋ยวจับไปขายกลุ่มหมดเลย มีไหมอะเดสตรีมอะเดสตรีมไหนอะเดสตรีมอยู่นี้เปล่า โอเคครับเดสตรีมไม่เอาโอ้โห ติดโอไว้เบอร์เจ็ดแปดมา อีกสี่อัน พี่ว่าควรเปิดแบบนั้นมากกว่านะ ควรเปิดแบบนั้นเถอะ โอ้ยแกะยากจัง มาครับเหรียญต่อไปเหรียญต่อไป โอ้ยลาคิออนโอ้ฮั่นเรียวสาวตัวยาวกินพืชไม่เอาได้ไหม ไม่เอาได้ไหมไดโนเสาร์กินคอยาว พูดใหม่เหอะ ผมว่าพูดแบบเร็วๆหน่อย เฮ้ยเดดแมนไม่ใช่เดดแมนโอ้โหไอ้นี่มันไล่ไล่เอ็กเซดอีกโอ้ยปวดหัว เอาละ ต่อไปครับ เหรียญนี้คือ อึบ บ้า อ้าว เบอร์หกเอ็ดอ่าแจ็คเกิลอีวิลนะครับเป็นร่างของอ่าอะไรวะร่างเอ็กเซนั่นแหละแจ็คเกิลจิงโจ้อ่ะเออแจ็คเกิลควรจะเป็นจิงโจ้นะครับผมแจ็คเกิลอ่ะ เดี๋ยวนะแจ็คเกิลเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คเกิลนั่นมันหมา แจ็คเกิลมันหมาครับขอไทยด้วย ขอโทษขอโทษครับ โอเคครับผมมาเหรียญสุดท้ายลองสุดท้ายก่อนขึ้นแพ็คห้านะครับ แพ็คห้า ก็เอาละได้เดฟแมนเบอร์สี่สิบโอ้ไม่กำเองเรียบร้อย เกลือมาอีกครับ โอเคผ่านไปแล้ว เหรียญต่อไป ปึ๊บโอ้วางนี้หน่อยขอวางหน่อย เดี๋ยวมันเมื่อยมือ เหรียญแรกเฮ้ย ม่วงโอ้ยม่วงเอ่อคามาคิริอลังของอะไรอ่ะโอ้เอ้ยแกมูป่ะไม่มั่นใจอ่ะมันมียังอ่ะเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอเปิดก่อนนะคามาคิริเหรอ พี่ไม่กล้าไม่อยากเปิดเงี้ยนั่นไงมีแล้วจริง โอ้ยโอเคครับผม เฮ้ยโอ้ยอากิเลล่าอีกแล้วโอ้เรียบร้อยอากิเลล่าท่านอากิเลล่า นี่มันสาวกของท่านอากิเลล่าเหรอวะ ไป โอ้ย โอ้โห เบอร์เก้าสาม โวเคโนมาอีก โอเค อย่างน้อยก็ไม่ได้ใบที่แบบว่าอยากจะได้เลย ที่จริงอยากได้แหละ แต่มันได้ไปแล้ว แต่มันได้ไปแล้วอ่ะ มา เดี๋ยวต่อไป เหรียญต่อไป มา หยิบมา ได้อะไร โอ้ย เบอร์เจ็ดเก้าอีกแล้ว นั่นไง มัน มันเริ่มจะมาซ้ำแล้วไง เริ่มมาซ้ำแล้ว มา ขอ ขอของดีหน่อย ขอของดี
จะบ้าหรือไง
อ้าวโอ้ยจะมาติดอะไรมา โอ้ย ทันเดอร์เกลอีกแล้ว โอ้ย ปวดหัวเลย ทันเดอร์เกล โอเค มา เรื่องเรื่องเรื่อง ต่อไป เหรียญที่ โอเค ซองที่หกนะ มา ซองที่หกแล้ว อ้าว หุ้ย ปวดหัว มา พลิก พลิกคว่ำ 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 โอ้ย อีวิลเวิลด์หกสามมีแล้วเหมือนกัน โอเคผม ไม่ไหวแล้ว ขนมมันเริ่มไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม มันเยอะเกิน โอเคครับ พี่มีแผนแล้ว พี่มีแผนแล้ว มา พี่จะมาเปิดแบบ หกแพ็คแบบนี้เลย <laughs> จะเปิดไหวไหมก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะแบบว่าลุ้นแบบเสียงแบบนี้เลยนะ อ่ะ ดี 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 โอเค วางไว้ก่อน ห้ามลุ้นเลยทั้งนั้น เพราะว่า ห้ามลุ้นนะว่าอย่า อย่าดูตรงนั้นนะ ให้ดูตรงนี้เฉยๆนะ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้พี่ได้ทำการแกะไปประมาณทั้งหมดหกอันนะครับ เพราะว่า <laughs> หกอันนี้พี่ไม่รู้ว่าจะได้อะไร เพราะว่าพี่ห้าม เอ่อ แบบนี้นะ ห้ามดูอย่างนี้นะ ห้ามดูแบบควิกๆอย่างนี้นะ ไม่เอานะครับ เพราะว่าพี่จะใช้แบบพลังโดยแบบว่านะ จะใช้พลังไหนดี <laughs> มาขอใช้พลังของนี่เลยครับ โวเคโนกันนะครับผม มา โวเคโนนะครับ มา พี่ขอสลับเหรียญแล้วกัน มาเพื่อได้ลุ้นๆหน่อยนะว่าจะได้อะไรนะครับ เผื่อว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องอยู่ไงอย่างนี้นะครับ เนี่ย โอเคครับผม มา เหมือนเล่นโป๊กเกอร์อะ เออ เหมือนเล่นแบบพนันนะ ไม่ใช่หรอก <laughs> อันนี้อย่าเล่นพนันนะคุณน้องผู้ชูจ้ะ อย่านะ เอาละ วางไป วางไป โอเคครับผม โดยพลังของโวเคโนมาแล้วนะ โอเคครับผม มา ในหกใบนี้มีอะไรครับผม มา พลิกใบแรก เปิดมา ปึ๊บ โอ้โห มันไง เพร์ลมาก็เกลือเลย โอแจนมาแล้ว โอเคครับผม ผมขอเลือกเป็นตรงกลางแล้วกัน เฮ้ย มาด้วยกัน พลิกความมา โอ๊บ โอ้ย นั่นไง ได้ไลท์ เบอร์ยี่สิบสี่ ก็เกลืออยู่ดีนะ โอเคดีนะที่ยังไม่ ยังไม่โหลดเลยหรอก เดี๋ยวนี้ ปั๊บ โอ้ย คามาเกลิ โอ้ไม่ใช่ ไลออน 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 พูดผิด พูดผิด มาครับเหรียญต่อไปปั๊บ โอ้ยอะไรเนี่ยเบอร์สิบห้า เดดแมนล่าพัฒนาอีกแล้วของกิฟมาอีกสองใบ ขอให้แบบอันสุดท้ายขอแบบใบดีหน่อย ใบนี้คือปั๊บ โอ้ยนั่นไง โอเคครับใบนี้ ชะตากรรมของอันนี้ มันจะขึ้นอยู่กับตัวเราแล้ว ว่าจะได้ใบอะไร โอเค เดี๋ยวดูนี่กัน <laughs> โอเค จ้าใบนี้มันคือชะตากรรม เฮ้ยโอเคปั๊บ นี่ ปั๊บ โอ้ยบ้าเลย โอ้ยชะตากรรมแม่งไม่ได้คิดอะไรเลย ได้ดีของซ้ำมาอีกโอ้ยเรียบร้อยครับ เบอร์ซ้ำมาอีกครับโอ้โหขอบคุณมากครับผม มาครับเรามาสรุปกันแล้วผมว่าห้าแพ็คได้อะไรที่แบบว่าดีๆบ้างนะครับไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยอะแล้วดูดิโอ้ได้แต่อะไรอะหนึ่งสองสามสี่อ่า เอ่อห้า แล้วก็หก นะครับเจ็ดอันเจ็ดอันนะครับเจ็ดอันนี่ไม่ค่อยคุ้มเลยแล้วดูดิเปิดห้าแพ็คแล้วดูคุณผู้ชมขนมเฮ้ยแปดได้แบบสำรองผม เดี๋ยวหล่นนี่ครับดูขนม ลองดูขนมคุณผู้ชมโอ้ยเยอะเกินดู เนี่ย ขนมเยอะมาก นี่ครับ โอ้โหปวดหัวมากครับผม ได้ของซ้ำมาไม่ได้เดสตรีมาไหนอะเดสตรีมาเดสตรีมาไหน โอ้ยถ้าคลิปนี้ถึงประมาณพันยอดวิวหรือหมื่นวิวเนี่ยคือแบบว่านะ ต้องกลับมาเปิดต่อแน่เลยนะครับ แล้วดูดิแล้วของที่ลุ้นน่ะคือแบบกลายเป็นแบบ double คู่และโอ้ยเกลือจังเกย โอเคครับผม ได้ของดีมานิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่กะว่าจะไปแลกแล้วก็เอาไปขายด้วยนะครับก็ใครที่แบบว่าอยากสนใจแคมปัสเหรียญ มาสไรเดอร์ รีไวซ์ เนี่ยก็ทักมาในเพจ Facebook นะครับก็หรือเฟซส่วนตัวได้วอลเม่นะผมสุสุมินะครับก็ให้คุณผู้ชมอ่ะทักมาครับถ้าใครไม่ทักเนี่ยก็ไม่ทำตามผมก็มีคนนึงก็เจอไปแล้วก็ไม่ทำตามอีกปวดหัวต่อยเลย โอเคครับผมก็ใครชอบความเกลืออย่างนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผมแล้วก็กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะผมแล้วก็ แฟนๆ มาสไรเดอร์เนี่ยอย่าพลาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาเปิดต่อแบบว่าเรื่อยๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดเรื่อยๆหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยพี่ขาดอีกแค่สามสิบอันนะผมตอนนี้ก็สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดโอ้โหไม่ใช่เออเจ็ดสิบ เออเท่าไหร่วะเจ็ดสิบแปดอันน่ะเกือบเจ็ดสิบแปดอันน่ะจะได้มานะครับ ตอนนี้นะโอ้ยขาดอีกประมาณอีกไม่กี่อันน่ะจะขึ้นเฟสเออเฟสเฟสยี่สิบอ่ะเออยี่สิบอ่ะจะได้มาแล้วนะครับผมโอเคผมก็สักคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม โอ้ย ซื้อมาไม่คุ้มเลย เปลืองเงินเลย เดี๋ยวไปขายแล้วกัน ไปละ